แต่ทำให้เสียหายเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย เขาบอกว่าปล้นเงียบ เนี่ยโดยใช้ตุลาการโดยใช้องค์กรอิสระตอนนี้ศาลปกครองก็เริ่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะอยู่นิ่งกันไม่ได้ประชาชนจะต้องออกมาลำพังรัฐบาลเนี่ยไม่ได้นะคะ ในเมื่อรัฐบาลเราเป็นคนเลือกมา และจะให้ไอ้พวกนี้มาย่ำยีนี่มันขยี้หัวใจเราแล้วมันทำไม่ได้ นะคะเราก็ต้องออกมาพรุ่งนี้มาพูดคุยกันนะคะเจอกันที่ฝั่งนู้น นะคะฝั่ง สะพานพระนั่งเกล้า วัดสิริสัมพันธ์ไอ้วัดแจ้งสิริสัมพันธ์นะคะเวทีเราจะอยู่ที่นั่นกวป.ยังไงพี่น้องก็ต้องไปนะคะไม่ใช่ว่านอนฟังวิทยุอยู่ที่บ้านอย่างเดียวและปล่อยให้เวทีเราไปเปิดไม่มีใครนั่งฟังเลยอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ยังไง แล้วจะปล่อยเราสู้โดดเดี่ยวนั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าพี่น้องไม่สู้แล้วเราจะสู้ยังไงมันต้องช่วยกันอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยผู้ชนะต้องเขียนประวัติศาสตร์ เราอยากจะให้ประวัติศาสตร์บ้านเราถูกจารึกโดยไอ้พวกกบฏเหรอพวกปล้นชาติเหรอ มันก็เขียนเข้าข้างมันก็ใส่ร้ายพี่น้องประชาชนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ชนะ เราไม่สามารถทำสิ่งที่ถูกต้องให้เปิดเผยออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงประเทศไทยมันก็จะเข้าสู่กาลียุคเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็เรื่องที่ว่าหาว่าเราจะไปล้ม รัฐธรรมนูญมั่งละอะไรมั่งละ ทีพวกมึงฉีกทิ้งเลยนะเป็นยังไงรัฐธรรมนูญ40นะพวกคุณฉีกทิ้ง แล้วรัฐธรรมนูญ50เนี่ยที่เรียกว่าอาจารย์มานิตบอกว่ารัฐธรรมนูญโจรรัฐธรรมนูญโจรถ้าเราจะไม่รับของโจรบ้างแล้วมันจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ นี่เราพูดถึงโดยทั่วไปเราพูดย้อนถามคุณนะพวกคุณคิดอะไร แต่ในสิ่งที่รัฐบาลเรากำลังทำ เดินหน้าผ่านวาระ3ไอ้มาตรา68ที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเกี่ยวกับตุลาการเพราะอำนาจมึงมันโทษอำนาจคุณนะ มันเกินดีมันล้นฟ้าล้นแผ่นดินคุณจะเหนือเขาเรียกว่าอำนาจนอกรัฐธรรมนูญมันไม่มีปรากฏในรัฐธรรมนูญว่าให้อำนาจคุณถึงขนาดนั้นคุณก็ยังก้าวก่ายนะเที่ยวไปฉกอำนาจเขาอะไรเขานะฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติคุณรวบหมด แสดงว่า บ้านนี้เมืองนี้จะเหลืออำนาจตุลาการอย่างเดียวใช่ไหม ที่จะบริหารประเทศแล้วประเทศไทยเขามีสสกันทำไม แล้วบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าเป็นรัฐธรรมนูญ นะเป็นประชาธิปไตยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณเขียนไว้ทำไมในรัฐธรรมนูญ ในเมื่อรวบอำนาจจะอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนี้มันต้องกะลียุคแน่นอนเกิดเรื่องแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณติ๋ม
ค่ะเชิญเลยค่ะจากไหนจ๊ะ
แดงนวะแดงนวะ
จ้ะเชิญเลยนวนครเหรอฮะ
ครับก็ ประชาชนชาวไทยอ่ะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
บ้านเราไม่เคยมีประชาธิปไตยนะ
ใช่คือบอกเขียนทำไมอ่ะ
มันไม่เคยมีนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เลยนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
ที่แล้วมาเนี่ย โกหกทั้งนั้นนะครับ
หลอกลวง
เรามาใช้แต่แบบ ลวงๆอ่ะเลาะแบบ มีแต่ของเขาหมดเลยอะครับที่พอเขาเห็นว่าเราดื้อ
อืมค่ะ
เขาเห็นว่าเราเป็นเด็กที่ไม่อยู่ในโอวาทเขาก็ปฏิวัติแล้วเขาก็
อืม
ขึ้นมาใหม่ มาตรานั้นมาตรานี้คือว่ามันก็คือปัจจุบันนี้คือมี309แล้วอ่ะ ผมคิดว่าถ้าเขาชนะครั้งนี้เขาคงจะขายประมาณ400มาตราแหละครับ ที่เขาย่อมเพิ่มขึ้นมา
อืม
แต่ ผมเองผมก็เมื่อวานเนี่ยผมคุยกับคน ชาวนครสวรรค์นะผมก็ไม่
ค่ะ
ได้ว่าเขาหรอกนะคือแบบว่า คุยเขาเรื่องจำนำข้าวเรื่องนี่อย่างเดียวอ่ะ
ค่ะ
เขาเถียงคอเป็นเอ็นเขาบอกว่า ยังไงยังไงชาวนาก็ต้องได้ไม่เกิน 9,000 นะบอก
เออ
ผมก็ยังงงอะไรกันคุณทำนาวะเนี่ย
อืมไม่ได้ทำนา
เขาบอกว่าเขาเป็น คนชาวนาเขาเป็นชาวนาเขาบอกชาวนาไม่มีสิทธิ์ได้เกินนี้เขาบอก ให้ 15,000 นะฝันไปแล้วอุ้ยตายแล้วผมก็เลย บอกเฮ้ย
ก็มันพวกมันไง
คุณ
เดี๋ยวจะ
ไปนอนที่ไหนมาเนี่ยผมบอกตรงนี้ก็เลยคุยกันไปคุยมาเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ก็ใช่ไง อืม เอาเนี่ยติ๋มจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้พวกนี้นะ
<laughs> ผม มัน
มันควายไง ให้เขากดราคามาถึง9,000เนี่ยควายแล้วและคือพ่อค้าที่มันรู้จักเนี่ยก็คือพ่อค้าอำมาตย์ไงมันไปขายให้พ่อค้าอำมาตย์ก็เจอแบบนั้นแหละ
ทำไม แต่ เขาบอกว่าเขา ที่เขาทำกันมาเขาได้แค่นี้แต่เขาก็พอใจตรงนี้แล้วเขาว่าอย่างนั้นผมบอกโอ๊ยตายแล้ว
ก็มันก็พอใจไปสิ
ไอ้อย่างนี้มันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะครับ เพราะฉะนั้น บางคนเลยนะบางกลุ่มอะ เขาแบบ เขาไม่ยอมรับรู้อะไรเลยจริงๆนะครับคุณเต็ม
ค่ะ
เขาจะรู้หรือว่าเขาจะแกล้งโง่หรือเขาจะไม่รู้จริงๆมันก็เถียงคอเป็นเอ็นเลยนะ
ไอ้พวกไม่ยอมรับความจริงไง
ผมมีว่าผมถามว่าแล้วรู้เรื่องการเมืองไปถึงไหน การเมืองไม่มีเกี่ยวกับผมหรอกเขาบอก
อ้าว
โอ้มันอย่างนี้มันมีเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็อย่า ไม่อย่าไปคุยเลยไอ้คนที่บอกว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของคุณน่ะคุณลืมตามาคุณก็เรื่องการเมืองแล้วใช้น้ำใช้ไฟเนี่ยเป็นบริหารประเทศหรือเปล่า
ใช่แล้วครับทีนี้มันเราอธิบายยังไงเขาเองเขาพวกนี้มันจะมีอยู่นะ
อืม อืม
มีอยู่เยอะเลยทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปบอกว่า ประชาธิปัตย์โกนอย่างนั้นโกนอย่างนี้โครงการน้องโครงการนี้เนี่ยเขาเองเขาไม่ฟังเรานะ
ไม่ฟัง
เขาจะเอาแต่ปัจจุบันเนี่ยผมถามว่า ทำดูข่าวช่องไหนบ้าง อ๋อมันก็เป็นแนวนี้นะครับ3579เนี่ยประมาณนี้แหละ
ก็ได้รู้แค่นั้นแหละ
เขาก็รู้อยู่แค่นั้นแหละครับ
ก็ใช่ไงมันจะรู้อะไรล่ะ
ใช่เราผมก็ว่าจะทำยังไง พวกคนพวกนี้เขาถึงจะเดินมาทางมาถึงตรงนี้เหมือนอย่าง คนเสื้อแดงบางกลุ่มเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยเรา ไอ้309ที่ว่าเนี่ย มันเป็นหัวใจข
อำมาตย์
องโจรจริงๆของอำมาตย์จริงๆใช่ครับ
ของโจรหัวใจโจร หัวใจโจรนะ
ใช่ครับเราแทงตรงหัวใจมันจริงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็1 สิงหาก็เจอกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกัน ค่ะสวัสดีค่ะ เอาอีกสัก 2-3 สายนะฮะ2 สายก็ได้ นะคะ 0860775491 0860775491 พี่น้องแถว สะพานแดงไม่โทรมาเลยไม่ทราบได้ฟังอยู่หรือเปล่า นะคะ 0860775491 ก็ไอ้พูดถึงกลุ่มหน้ากากขาวเนี่ยที่มันจะนัดชุมนุมรอบสองในวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มันนัดประชุมนัดชุมนุมที่ ปราจีนนะ หน้ากากขาวจะออกมาอาละวาด ที่ ข้างลานศาล พระหลักเมือง ปราจีนบุรี เขาบอกว่าเป็นการแสดงพลังต่อต้านระบอบเผด็จการรัฐสภาโอ้โห ควายจริงๆรัฐสภานะ นี่คือคำพูดของใครรู้ไหม คำพูดของอภิสิทธิ์คำพูดของนายหัวบักชวน นะคำพูดของไอ้แมลงสาบ นะเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มหน้ากากขาวไม่ต้องไปอะไรเลยมันคือกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันนะคะบอกเผด็จการรัฐสภารัฐสภาเสียงข้างมาก แล้วจะหรือว่าจะเอาเผด็จการเสียงข้างน้อยตอนนี้คุณกำลังจะลากเข้าลกเข้าพงไปแล้วนะเนี่ยนะไอ้พวกหน้ากากขาว พวกเราก็ไปยืนสั่งสอนมันอบรมมันอยู่ที่พัทยามันก็ม้วนม้วนหน้ากากกลับบ้านไป นะคะค่าตัวก็ได้ไม่ครบ บอกว่าถูกหลอกตั้งหลายเรื่องหนึ่งถูกหลอกเรื่องค่าตัว สองถูกหลอกเรื่องใส่หน้ากากขาวมาเนี่ยบอกว่าล้มระบอบทักษิณ หน้ากากขาวเขาหน้ากากล้มเจ้า นะ หลอกค่าตัวหลอกให้มายืนหลอกให้มาแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่มีความรู้โง่เป็นควายคือไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรเลย หรือว่ารู้ก็ไม่ทราบนะ แล้วก็บอกว่าใส่หน้ากากขาวบอกไม่เอาอำนาจ เผด็จการรัฐสภาไม่เอารัฐบาลชุดยิ่งลักษณ์ไม่เอาระบอบทักษิณ นะแล้วก็ ไม่รู้มันสเปะสปะไง คือจุดหลักไม่มีเลยหน้ากากขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นนะจะว่า เราจะว่า ไม่สนใจนะมันก็ไม่ได้นะเพราะมันรวมตัวก่อวอร์ดทุกจังหวัดทุกจังหวัดทุกจังหวัดแบบเนี้ยเสียเวลาทำมาหากินแล้วก็จะมาที่ หน้าตึกเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย พวกนี้มันก็จะทำให้ เสียบรรยากาศนะคะคนนักท่องเที่ยวก็จะมาช้อปปิ้งก็ทำไม่ได้โรงแรมแถวนั้นอีก แล้วมันจะมารบกวนอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มันจะเป็นไปได้ยังไง ของเรานะคะเราชุมนุมเนี่ย ปีหนึ่งนะวันที่19นี่เรามา19พฤษภาอย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ได้พร่ำเพรื่อแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือเราไม่สนใจแต่เราก็อยากจะ พูดให้มันรู้ว่าคุณเนี่ยพวกคุณเนี่ยถูกหลอกนะระวังนะมันไม่ใช่หน้ากากอยู่ที่หัวคุณนะเขามันจะงอกออกมาจากหัวด้วย นะคะเขาบอกว่าโอ้โหมี คือบอกว่าใส่หน้ากากเข้าหากันเพราะฉะนั้นนี่สู้อะไรเนี่ยก็ต้องสู้แบบจะๆเลยไม่ต้องมาใส่หน้ากาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณติ๋มจะอำลาแล้วเหรอคะจะไปแล้วเหรอคะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
พี่แจ้งข่าวนิดนึงเรื่องที่ประจินนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณทอมดันดีไปดักหน้าแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ไปเตรียมก็ต้องไปเตรียมไงเพราะพรุ่งนี้มันออกไม่ใช่เหรอ
ใช่พรุ่งนี้ออก
มันไปประจินเมื่อคุณทอมดันดีเขาไปประจินตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
ค่ะค่ะดี
เกี่ยวกับมวลชนหมู่บ้านของพวกเราเนี่ยเสื้อแดงนั่นแหละ
อืมดีค่ะดีค่ะ
เขาจะไปตั้งวิธียังไงก็ตอนนี้ก็ต่างคนต่างก็เดินตามอัธยาศัยของตัวนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะว่า คนที่เขาสู้มาเนี่ยนะ
ค่ะ
ตลอดเวลาเนี่ยที่เขาเสียสละทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองมีอยู่ล้นเหลือน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เสียจนไม่เหลืออะไรจนเป็นหนี้เป็นสินน่ะ
อือหือ
อย่างนี้ต้องได้รับการยกย่อง
ค่ะ
คือไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวยังลงไปกระทำด้วย
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เราเนี่ยนะรัฐบาลเราอะเหมือนขึ้นชก
ค่ะ
กับ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งไอ้พวกเราไอ้ตัวเล็กๆก็เป็นกองเชียร์
อืม ค่ะ
เชียร์ไปเชียร์มาหารู้ไหมว่าจะหมดยกอยู่แล้ว
อ่า ใจ
รอที่จะไปน็อกเขาไม่ได้น็อกสักทีหนึ่งจดจ้อง
ฟุตเวิร์กฟุตเวิร์ก <laughs> กาด
ในที่สุดก็หรือมันก็มีส่วนการล้มมวยกันอยู่
เออข้างเวทีนี่พนันกันแล้วอ่ะ
ในที่สุด ในที่สุดก็ในที่สุดก็จะต้องกลายเป็น
อ่า
มหาชนพาไป
อือหือค่ะ
นะ นารีขี่ม้าขาวน่ะนะ
ค่ะค่ะ
ในที่สุดก็จะต้องเป็นมหาชนพาไป และถ้าสมมตินี้พูดถึงในเรื่องคำทำนายนะ
ค่ะ
แล้วถ้ามหาชนพาไปหมายความว่าไงสภาพการที่มันเป็นอยู่อย่างนี้
อือหือ
มันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนมันเลี่ยงไม่ได้เรื่องความรุนแรง เอื้อมระอามากเลยไอ้คำว่าสันติเนี่ย ประเทศเราไม่เหมือนประเทศอินเดียนะ
ค่ะ
อินเดียคนอินเดียต่อสู้กับคนอังกฤษนะซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในประเทศนะ อันนี้มันต่อสู้กับพวกเดียวกันเองอ่ะ แล้วความเร็วมันเยอะมันต้องหมกเม็ดเอาไว้อ่ะ
ค่ะ
มันไม่อยากให้พวกเราขึ้นมารู้มาเห็นไม่อยากให้ชาวลูกชาวบ้านหลานชาวนาขึ้นมาปกครองประเทศ
ค่ะ
ความเห็นแก่ตัวมันคิดว่าตัวมันวิเศษกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นมันหนีไม่พ้นหรอก จะมากจะน้อยอ่ะจะตายกันมากตายกันน้อยเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครจะตายกันมากเนี่ยพูดกันตรงๆนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ใครไปฝ่ายใครจะเป็นคนทำ
ค่ะ
ฝ่ายเราเหรอเราถูกกระทำมาเนี่ยจริงอยู่รัฐบาลพยายามจะไม่ให้เกิด
ค่ะ
นะจะไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนี้พยายามเลี้ยงรู้เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าในที่สุดก็หนีไม่พ้นไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันตัดสินสสไปแล้วว่า7-2อ่ะ
เออนะ
แต่ถามว่ามันไม่ประกาศออกมาเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะพวกเราเนี่ยไปกดดันนั่นแหละ
ค่ะ
มันเลื่อนออกไปแล้วมันโดนฟ้องอ่ะมันโดนฟ้องด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สันติจริงๆก็คือไม่ต้องไปยอมรับคำตัดสินของมันถ้ามันจะตัดสินให้ล้มเราก็ไม่ต้องออกกูก็บริหารประเทศต่อกูก็ไม่ต้องไปเป็นเด็กดีของมันเพราะมันไม่ชอบทำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่
เมื่อความไม่ชอบทำเราชอบทำอ่ะเราทำไมจะต้องไปรับไอ้ความไม่ชอบทำของมันมาปฏิบัติล่ะมันเรื่องอะไรถึงเวลาเจ้าอ่ะขัดขืนได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขัดขืนในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะโอเคนะคุณติ๋มสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ก็ไม่รับฟังแค่อย่างหนึ่งเป็นเหมือนกับว่าเรา ยั่วให้มันประสาทเล่นน่ะเพราะมันก็แก่แล้วเนาะ อายุตั้งเท่าไหร่ละ ยังคิดที่จะแบบ นะ เออก็บอกได้เลยว่างานนี้กวป.ลุยสุดตัว นะคะ ก็พี่น้องในซีบอกก็โอ้อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะตีหนึ่งกว่าแล้วนะน้องป้อมคอกหมาดุ นะคะแล้วก็สาวขี้เหร่คุณแดงแจ๊ดแจ๊คุณหมูแดงคุณฟากฟ้าสีแดง นะคะหลายๆเลยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ติ๋ม
จ้า
พี่ติ๋มยังจัดรายการอยู่ใช่ไหมคะ
จัดอยู่จ้า
พอดีของพี่หนุ่มสถานีพี่หนุ่มหลุดเรียบร้อยแล้ว
หลุดล่ะ
แล้วไม่เข้าใจว่าหลุดแล้วเขาได้ถ่ายทอด รายการของอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะมันชื่อรายการอะไรอะไรบอล ไอบอลมีกบาลอะไรบอลไออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
มันพูดเกี่ยวกับว่าการจำนำเข้าแล้วมันบอก ว่าที่ว่า ชาวนาออกมาต่อต้านออกมาว่ารัฐบาลแล้ว เขาก็กำลังพูดว่านายกอยู่หนูก็เลยไม่เข้าใจว่า
เอ้ย มันผิดคลื่นแล้วเขาปิดไปแล้วสิ
นี่ทำไมเขาหลุด
อย่าไปฟังมัน
นะ
คลื่นอะไรก็ไม่รู้คลื่นวิทยุ90 RR1 อะไรนั่น101หรือเปล่า
นั่นแหละแล้วมันแทรกมาขึ้นนี้ได้อะ
เลื่อนผิดแล้ว อ๋อมันเบียดไงมันยิงคุณหนุ่มกระจุยไปแล้ว <laughs>
นั่นแหละ
นะ
หลุดหายเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ติ๋มฟังปากน้ำคงไม่ได้ฟังแล้วล่ะถ้างั้นนะ
ใช่อดแล้วอ่ะ
ปิดไปแล้วใช่ไหมตอนไปห้องน้ำป่ะ
ถ้าพอไปห้องน้ำปุ๊บมันก็เงียบไปเลยสักพักหนึ่งแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็มีคลื่นไอ้นี่เข้ามา
อ๋อใช่ใช่มันเขาเห็นไปห้องน้ำเขาเลยปิดขึ้นคงง่วงแหละทางฝั่งสมุทรปราการน่ะ
แล้วจากนั้นนี่มันก็เลยแทรกเข้ามาเนาะ
จ้ะแทรกเข้ามาไม่มีอะไรงั้นเดี๋ยวพี่ก็จะ ตัดเข้ารายการของเอเชียอัปเดตเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนิดหน่อย นะคะ
โอเคจ้ะยังไงตัด
หนูก็คงไม่ได้ยินแล้วมั้งเนี่ย
พวกผม มาแจ้งเฉยๆว่ามันหลุดหายไปแล้วอ่ะ
คราวหลังต้องซื้อเน็ตมาแล้วจะได้ไม่หลุด
ค่ะยังไงพี่ติ๋มยังไงละนอนหลับฝันดีนะคะ
นะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ ก็พอดีก็ได้เป็นสายสุดท้ายเลยนะคะก็ ด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง ที่กวป.เนี่ยจะอยู่นิ่งไม่ได้นะเนื่องจากว่า ไม่สามารถปล่อย ให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้เรา ในฐานะที่ศึกษาเรื่องราวต่างๆแล้วก็ความชั่วร้ายของระบอบ อำมาตย์นะฮะที่แฝงตัวเข้ามาในระบอบประชาธิปไตยโดยอ้างว่าเนี่ยนะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่พวกคุณเนี่ยที่ผู้ถืออำนาจเนี่ยนะละเมิดตลอดถามว่าละเมิดพระราชอำนาจไหมอย่างตุลาการทำเนี่ย นะคะคุณไม่ได้โปรดเกล้าแต่คุณเที่ยวไปตัดสินอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ย และเป็นความชอบธรรมหรือไม่ วันอังคารเนี่ยนะเราเดินหน้าไปแจ้งความอีกแล้วศาลปกครองก็รอดู นะคะว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงในบ้านนี้เมืองนี้จะทำอะไรกันได้ตามใจชอบอยู่อย่างนี้เหรอ นะในเมื่อมาตรา309เป็นมาตราที่เป็นปัญหา นะก็ จะถามว่าคุณจะยกเลิกมาตรา309เนี่ยมันจะดีไหม นะจะมีผลต่ออดีตนายกไหมจะมีผลต่อใครไหม แต่ที่แน่ๆ309ไม่มี มันก็จะไม่มีใครมายิงหัวกระบาลประชาชนแล้วก็ไม่ผิด นะมันไม่ใช่ คือแนวทางของเราเนี่ย และแนวทางของเราก็ให้ประชาชนแข็งแรง โดยที่รัฐบาลต้องผ่าน การโหวตนะผ่านวาระ2วาระ3เราจะอยู่จนกว่ารัฐบาลจะโหวตผ่านเรียบร้อยนะเพื่อให้มีการแก้ไขรายมาตรา นะสำหรับมาตรา 309เราไม่เอาอยู่แล้ว รัฐบาลรู้ชัดเราประกาศบนเวทีว่า อะไรไม่เอายกเลิก อะไรยกเลิก309ไล่ตลกยกเลิก309คือเราไม่เอา นะแต่ถ้าทำยังไงไม่เอามันก็ต้องแก้ไขรายมาตราให้ได้ก่อน เมื่อไปสู่อำนาจโดยชอบธรรมที่เป็นของรัฐบาลที่ตุลาการไม่รับเรื่องไม่รับคำร้อง โดยไม่ผ่านอัยการอย่างเงี้ย นะคะเรื่องมันก็จะกระชับขึ้น นะการแก้ไขรายมาตราที่เป็นไปตามความต้องการของประชาชนที่ว่าสภาประชาชนมาตราอาศัยมาตรา87หมายความว่าการรวมตัวของประชาชนที่จะเสนอแก้กฎหมายอันนั้นคือมาตรา87ที่คุณหนุ่มพูดทุกวันทุกวันทุกวันว่าอำนาจต้องเป็นของประชาชน นั่นคืออำนาจที่จะตัดสินที่จะบอกว่า อันนั้นควรอันนี้ไม่ควรขอเสนอ กฎหมายอย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาไม่ผ่านเรื่องล่ะ อ้าวเราก็ต้องกดดันดิไม่ผ่านได้ไงอ่ะเราประชาชนน่ะเราเลือกเขาเข้ามาเราเลือกรัฐบาลมาจะบอกไม่ผ่านเลยเป็นไปไม่ได้ นะยังไง มันก็ต้อง มีการดำเนินการตามความต้องการของประชาชนนะคะโดยจะช้าจะเร็วซึ่งเรายอมรับว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะแต่ก็ต้องทำ นะคะเอาวันนี้ขอหมดเวลาเพียงเท่านี้นะขอบพระคุณพี่น้องสมุทรปราการซึ่งตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วนะคะพี่น้อง แถวนวนครที่รับฟังได้ คลองหลวง นะคะ สะพานแดงพี่น้องสายไหม แถบกรุงเทพมหานครแล้วก็ 104.85 แดงสามวาก็เหมือนกันอาจจะนอนไปแล้วก็ได้ นะคะมีติ๋มนั่งพูดอยู่นี่นะคะและพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะที่ วัด สันติธรรม วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ฝั่งสะพานพระนั่งเกล้าฝั่งธนนะคะเจอกันในวันพรุ่งนี้เวทีกวป.อยู่ที่นั่นนะคะแล้วสำหรับ สัญญาณก็จะลิงก์มาที่สถานีทุกสถานีนะคะกวป.เสียงสนั่นรักเพื่อประชาธิปไตย FM 107.40 และ 91.75 ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะคะทุกท่านที่ติดตามรับฟังและอยู่เป็นเพื่อนกันนะพี่น้องในซีบอกทุกท่านนะคะที่ไม่ได้ทักทายพูดคุยกันเลยนะคะแต่ว่าก็ขอขอบคุณที่มาคุยเป็นเพื่อนและพี่น้องต่างจังหวัดที่ลิงก์สัญญาณกวป.ไปนะคะกราบขอบพระคุณนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ